ร้านข้าวซอยน้อยจากต้นตำรับของไทยใหญ่ พร้อมสูตรพริกหม่าล่าอร่อยแบบต้นตำรับของดีเชียงรายซ่อนอยู่ตรงนี้เดลต้าพาชิมพามาที่ร้านข้าวซอยน้อยป้าสุขไม่ต้องไปหากินไกลแถวแม่สายแล้วเพราะร้านนี้เขามาเปิดในตัวเมืองมีหลายเมนูให้เลือกไม่ว่าจะเป็นข้าวซอยน้อยแบบแผ่น หรือข้าวซอยน้อยแบบห่อหมู ข้าวซอยน้อยทรงเครื่อง ข้าวแรมฟืนก็มีให้เลือกทั้งข้าวแรมฟืนน้ำมะเขือเทศ ข้าวแรมฟืนจิ้มยำข้าวแรมฟืน หรือจะเป็นหมี่เหลืองยำ ยำผักหม่าล่ายูนาน ยำมันฝรั่งทอดยูนาน เรียกได้ว่าครบจบอยู่ในร้านเดียวจ้า เมนูที่เราสั่งมาก็จะเป็นข้าวซอยน้อยห่อหมูแผ่นนะคะ เขาจะมีเป็นแบบแผ่นขาวแล้วก็เป็นแผ่นอัญชัน ขอเปิดตัวด้วยข้าวซอยน้อยแบบทรงเครื่องนะคะ สามารถเลือกท็อปปิ้งได้เอง เราเลือกท็อปปิ้งเป็นหมูแล้วก็เป็นแบบไข่แตกค่ะ ส่วนใครจะเลือกแบบชีสก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้ อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นข้าวแรมฟืนทอดนะคะ เขาจะมาพร้อมกับน้ำจิ้ม ข้าวแรมฟืนร้อนๆทอดกรอบๆนะคะ กินกับน้ำจิ้มบอกเลยค่ะว่าอร่อยลงตัว ราคาอาหารจะเริ่มต้นอยู่ที่ 30 บาท ส่วนเมนูนี้จะเป็นข้าวซอยน้อยห่อหมูแผ่นนะคะ เขาจะมีเป็นแป้งขาวแล้วก็แป้งอัญชัน กินกับน้ำจิ้มบอกเลยค่ะว่าอร่อยแบบลงตัว ใครไม่ชอบน้ำจิ้มที่เขาปรุงมาให้ก็สามารถปรุงได้เองเลยนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ 10โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มหยุดทุกวันศุกร์พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามธนพิริยะป่ากอก่อนถึงเซ็นทรัลตรงข้ามร้านลู่ลำป่ากอ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะ